สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้พี่กิ๊บเก๋และไทยเอ็กตร้าพลัสนะคะ เราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะคะ กับอำเภอบ่อทองค่ะ และวันนี้เรามาเยี่ยมเยือนลูกค้าที่แสนน่ารักของไทยเอ็กตร้าพลัสนั่นก็คือเฮียวุฒิเฮียวุฒิสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างในการเลี้ยงกุ้งคะเฮียวุฒิ
ก็เลี้ยงได้ง่ายขึ้น
อ่า
ตั้งแต่มาใช้ไทเอ็กต้า
อ่าฮะ
นะไทเอ็กต้าก็แต่ก่อนไม่เคยใช้
อ่าฮะ
ไปใช้ใช้ตัวอื่นเนาะ
อ่าค่ะ
ซึ่งใช้แล้วก็มันก็ยังไม่ได้ตอบตอบโจทย์เรา
เดี๋ยวถามก่อนมีปัญหาไหมก่อนที่ใช้มีปัญหาบ้างไหมหรือว่า
จน มันเรื่องมีปัญหามันมีแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งอ่ะปัญหาเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เกิดอย่างเดียว
อือฮึ
ใช่ไหมมันอาจจะเกิดหลายสาเหตุ
อือฮึ
แต่จุดหนึ่งคือมันส่วนหนึ่งอ่ะมันประกอบกับไอตัวพวกแร่ธาตุเนี่ยมันมีผล
ค่ะ
มันมีผลด้วยอืม
อืมแล้วก็ได้ข่าวว่าโซนบ่อทองเนี่ยเป็นโซนที่เลี้ยงกุ้งยากนิดนึงเพราะว่าน้ำจืดใช่ไหมอ่ะ
น้ำจืดที่นี่น้ำศูนย์เพียงแต่ว่าเราปรับค่าให้มันขึ้นมานิดหน่อย
อืม อืม
เพื่อเหมาะในการที่ที่จะเลี้ยงกุ้งได้แค่นั้นเอง
แล้วไทยเอ็กตร้าพลัสเนี่ยเขามีส่วนช่วยเรื่องของน้ำบ้างไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
คืออย่างน้อยที่สุดในในค่าความนิ่งของน้ำ
ค่ะ
นะเกี่ยวกับเรื่องแร่ธาตุคือเราดูดูลักษณะกุ้งเป็นหลักดีกว่า
อือฮึ
เนาะการเลี้ยงกุ้งไม่ใช่ว่าจะต้องมีความเค็มเท่านี้เท่านี้เห็นบางคนมีความเค็มสูงมากก็มีปัญหาเหมือนกัน
อืมใช่จริงๆนะก็เมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะมาเริ่มอัดกันอัดคลิปกันเนี่ยคุยกับเฮียวุฒิมาสักนิดนึงแล้วนะคะเฮียวุฒิก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะกะปริมาณไม่ได้ว่าฟาร์มไหนบ่อไหนจะใช้เท่าไหร่คือมันต้องดู
อืมใช่ อ๋อ จ้ะ ใช่ มัน
องค์ประกอบหลายอย่างหนึ่งน้ำสองลูกกุ้งใช่ไหมลูกกุ้งที่เราปล่อยแข็งแรงไม่แข็งแรง
ใช่ ใช่ บางครั้งเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราที่เราใส่ใส่ลงไปเนี่ยในในบ่อเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่มีอยู่สิบบ่อ
สิบบ่อ
อ่าที่นี่มีสิบบ่อบางบ่อก็ใส่ไม่เหมือนกัน
อืมเห็นไหม
ใช่ใช่
ขนาดโซนเดียวกันในฟาร์มเดียวกันทุกคนแต่ละบ่อไม่เหมือนกันงั้นหนูหนูยิงคำถามตรงนี้เลยตรงนี้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่บ่อนี้ที่เราเห็นกันอยู่
ใช่ บ่อนี้ประมาณสามไร่สามไร่เศษ
สามไร่สามไร่ปล่อยลูกกุ้งเท่าไหร่คะ
ๆเอ่อที่นี่ปล่อยอยู่สามแสน
สามแสนก็คือตกไร่ละแสนหนึ่งเนาะ
ก็ ไร่ละแสนจ้ะ
เออเรื่องของความหนาแน่นเป็นไงบ้างสามไร่สามแสน
เออถ้าพูดถึงว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมกับโซนอย่างนี้โซนโซนืโซนน้ำจืดแบบนี้นะ
อ ม อือฮึ
เพราะว่าที่นี่
แล้วตอนเนี้ยใช้อยู่หลายตัวไหมคะ
แร่ธาตุใช้ตัวเดียว
ตัวเดียวเลยใช่ไหมเพราะว่าจากที่เกดไปสัมภาษณ์แบบลูกค้าหลายๆฟาร์มมาก็บอกว่าเมื่อก่อนก็ใช้ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้น
ใช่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  ใช่ ใช่
ทีนี้พอเปลี่ยนมาใช้ไทยเอ็กตร้าพลัสเราเหลือตัวเดียวเพราะมันเป็นแร่ธาตุรวมเนาะ
เหลือตัวเดียว มีเฉพาะบางครั้งเองที่ที่เราใช้ในการกระตุ้นบ้างก็คืออย่างกรณีอย่างพวก แมกนีเซียมพวกเนี้ย
อือฮึ
แต่ตัวอื่นไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยอืม
นะคะก็ถือว่าถ้าโดยรวมมันคือการประหยัดต้นทุนอย่างหนึ่งไหม
ลดลดไปเยอะ
อือฮึ
ลดไปเยอะ
อืม
จริงๆแล้วตอนนี้ลดไปเยอะ
อ่ะแล้วในเรื่องของเอ่อวิธีการเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยแตกต่างจากฟาร์มอื่นบ้างไหมเรามีวิธีการที่เป็นของเราบ้างไหมจะแนะนำคุณผู้ชมืเพื่อน
อ ม ถามว่ามีไหมหรอ มันก็ไม่มีนะ
ๆง่ายๆชิวๆเลยเหรอ
<laughs> ชิวๆก็เลี้ยงไปก็คือเราคิดว่าหนึ่งก็คือเราไม่ได้หนาแน่นมาก
อ่าฮะเออ
ใช่ไหมแล้วก็คือที่เนี้ยไม่เราไม่ได้เด่น
อืม
ไม่มี central drain
อือฮึ
นะเราก็เลี้ยงไปแบบ แบบธรรมชาติ
เรื่องน้ำเรื่องอะไรมีมีแต่งสีบ้างไหมคะ
อิงอิงอิงใช่อิง แต่งไหมหรอไม่ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้อืม
ใช่มีระยะแรกที่เราใช้เป็นพวกพวกเอ่อ สารอินทรีย์
อือฮึ
ที่เอามาเพื่อเพื่อทำให้มันเกิด เกิดสีน้ำบ้างแค่นั้นเอง
อืมจริงๆฟังนี่ขั้นต้นทุกคนเอ่อเฮียวุฒิเขาเลี้ยงกุ้งดูง่ายดูชิลมาก
นะ
<laughs> ดูชิลมากมีมีเวลาพักผ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ปกติให้ลูกน้องเลี้ยงอยู่แล้วล่ะ
อ่าฮะ
<laughs>
<laughs> เราก็เลยมีเวลาพักผ่อนเนาะ
ใช่